ตัวนี้ครับเป็น Isuzu Trooper นะครับ รองรับสำหรับการขึ้นไปนั่งนะครับ หรือใส่ของค่อนข้างเยอะนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ร้าน tatumrack กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมาดูรถรุ่นนี้ครับ ตัวนี้ครับเป็น Isuzu Trooper นะครับ ลูกค้าสั่งทำตัวแร็คหน้าเทบางนะครับ ขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบคูณสองเมตรครับ พร้อมตัวขาตรงรุ่นนะครับสามช่วงนะ ตัวนี้ทำยาวเลยครับ เพื่อทำรองรับสำหรับการขึ้นไปนั่งนะครับ หรือใส่ของค่อนข้างเยอะนะ แต่จริงๆลูกค้าไม่ได้ใส่ของเยอะแล้วครับ ตัวนี้ใส่เพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับ นี่ขาแบบนี้เลยครับ ตรงรุ่นครับ จับเข้ากับตรงรางน้ำเลยครับ แบบนี้ครับ ด้านข้างนะครับ เรายังทำตัวติดตัว awning หรือตัว flysheet ไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดนะครับ ก็สามารถติดเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะหรือไม่ต้องเชื่อมอะไรแล้ว ครับด้านหลังนะครับ เราทำแป้นสำหรับใส่ตัวไฟ แอล อี ดี bar นะครับ ไว้หนึ่งจุดนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เราทำตัวสำหรับติดตัวไฟ แอล อี ดี bar หรือตัว fairing นะครับ ช่วยตัดลมด้านหน้านะครับทำไว้อีกสามจุดมาแล้วครับลูกค้าจะติดก็ติดเข้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องเชื่อมอะไรเพิ่มแล้วครับ ด้านบนแข็งแรงนะครับ เราสานตัวท่อนะเป็นแนวขวางนะครับเนี่ยแบบนี้เลยเห็นไหมครับ จะเป็นแนวขวางนะครับ แข็งแรงครับ ไม่เหมือนแนวยาวนะครับ ถ้าแนวยาวเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนนิดนึง ตัวนี้สานเป็นแนวขวางนะครับ จะแข็งแรงกว่านะครับหล่อๆแบบนี้ครับ ตัวโลโก้เราก็เป็นสีแดงนะครับ เวลาวิ่งกลางวันเนี่ยโอ้โหเด่นมากตัวนี้สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางทางร้านนะครับ ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม แล้วกลับมาดูนะครับ อี พี หน้าเราจะพาไปดูรถอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ตั้มครับผมจากร้านตาตั้มแหลกลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ